นะครับ ตอนนี้เรายังพูดไม่ได้หรอกครับว่าเป็นใครอะไรยังไง แต่ว่ามันมีอ่ะมันเราก็ดูว่ามันเวลาเนี้ยมันมีที่เราเห็นเห็นเห็นอยู่นะครับ ที่กล้องที่เราติดติดเอาไว้นะครับ มันก็ต้องมาเชื่อมโยงกันให้หมดให้ได้ก่อนนะครับ ว่าว่าเขามาจากไหนทำเพื่ออะไรแล้วเกิดแล้วมันเกิดความเสียหายแต่ที่ที่ท่านนายกพูดไว้สำคัญที่สุดคืออะไรไหมประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วม อย่างมากๆเลย เพื่อในการที่จะต้องแจ้งเตือนนะครับต้องต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ ในการที่จะไม่ให้เกิดเหตุอย่างนี้ซ้ำซากขึ้นอีกนะครับ ผมก็ขอร้องว่าอย่ากดดันผมมากนะครับ ไม่ต้องกดดันผม ถ้าผมรู้เรื่องอะไร ผมก็จะบอก ถ้ามันเกิดความชัดเจนนะถ้ามันไม่ชัดเจน
ไม่ตรง
ผมพูดไม่ได้หรอก
ไม่ไม่ตรงปากนั้นน่ะอืม
นะ ส่วนใหญ่ก็ที่บอกมาจากต้นทางอ่ะ
หันไปทาง ได้
คิดไปเองอะไรไปเองนะครับบางทีมันมันมันเชื่อมโยงกันหลายๆหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นต้อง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  ต้องค่อยๆทำนะครับเพราะผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความละเอียดอ่อน ต้องระมัดระวัง
ได้ยินไหม
นะครับ ว่าเราจะไปพูดแล้วไปพาดพิงถึงใคร เราไม่ได้โทษใครว่าใครทำไม่โทษเพราะเรายังไม่รู้นะครับ แต่ว่าต้องค่อยๆดูนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร และทำไมจะต้องเกิดวันนี้ เกิดวันที่สิบสองนะครับ เกิดหลังจากประชามติ ต้องคิดได้หลายอย่างนะครับนะครับอะไรก็ไม่ไม่เป็นไรครับทีนี้ก็ปล่อยให้ความมั่นคงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ดูแลแล้วกันนะครับ ถ้าอ๋อเนี่ยแหละก็เกิดว่าความแล้วก็เกิดก็ ก็ต้องมีคนที่คิดไม่ดีครับกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ หรือมีความเข้าใจในการบริหารงานของรัฐบาล อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ต้องคิดดูมันต้องคิดหลายอย่างนะครับ มันมันก็เกิดมาว่า เพราะมันต้องมีผู้บงการเรื่องรามนี้ไม่ใช่แน่ นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้นะผมก็ไม่ยังไม่รู้นะครับ เรื่องอะไรบ้างผมยังไม่ทราบบอกไม่ได้อะนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะโหจากถามจะบาดใจดำไม่ใช่จะลุกลามขึ้นมา ผมมั่นใจนะว่าไม่ใช่
แสดงน้ำหนักของท่านนี่คือแสดงเรื่องไฟไหม้ที่ลามขึ้นมานี่น่าจะผ่านได้
อ่าไม่ไม่ไม่ครับเรื่องลามไม่ลาม
แต่ได้ยินไหม
แต่ว่าอาจจะมีคนทางใต้ที่เขาเป็นคนเอาเอามาทำทำเรื่องอะไรผมยังไม่รู้เลย
ใครอ่ะ
ภายในประเทศครับไม่มีเรื่องต่างประเทศแน่นอนครับ
ไฟดังป่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ ค่อนข้างมั่นใจนะฮะว่ามัน น่าจะเป็นเรื่องของภายในประเทศ อาจจะมีความเป็นความเข้าใจผิดอะไรกันนิดหน่อยนะครับ